ส่วนผสมของยำปลาแซลมอนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรใส่น้ำปลาร้าแบบแซ่บนัวเลยนะคะ จะมีน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปค่ะ จิมใช้แบบขวดนะ มีน้ำปลา มีพริกป่น น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาวคั้นสด น้ำเชื่อม พริกแดงซอย น้ำมะขามเปียก มะเขือเทศเชอรี่ ต้นหอม แล้วก็ใบขึ้นช่ายซอย กระเทียมจีนหั่นเป็นแว่นบางๆค่ะ หอมแขกซอย แล้วก็เนื้อปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำค่ะเตรียมชามผสมนะคะ ใส่พริกป่นลงไป ความเผ็ดตามชอบเนาะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำปลา น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้านะคะ ชอบนัวๆก็ใส่เยอะๆได้เลย น้ำกระเทียมดอง เราจะคนส่วนผสมที่เป็นน้ำก่อนนะคะ จากนั้นให้ลองชิมรสชาติน้ำยำดูค่ะ ชอบรสไหนปรุงรสนั้นนะคะ จิมจะเติมน้ำเชื่อมอีกนิดนึงนะคะ น้ำมะนาว คือบางคนชอบเปรี้ยวนำเค็มนำไม่เหมือนกันเนาะ ลองใส่ไปชิมไปได้ค่ะ พอได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ ใส่ปลาแซลมอนที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ปลาแซลมอนกับน้ำยำเข้ากันค่ะ หมักน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ จากนั้นใส่พริกแดงซอยเพิ่มสีสันนะคะ มะเขือเทศ จิมใช้เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ แล้วก็หั่นครึ่ง กระเทียมจีนซอย หอมแดงซอย แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ใบขึ้นช่ายซอยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมพอเข้ากันค่ะ เห็นไหมง่ายมากเลยค่ะ เมนูนี้เสร็จแล้ว